ชิ้นนี้จะขนาดเท่ากันเลยกับบนยอดองค์เจดีย์พระธาตุพนม นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่ญาติโยมได้ถวายแผ่นทองคำถวายทองคำสร้อยแหวนอะไรต่างๆ ทางวัดได้มาทำในห้องนี้แหละ นะครับเจ้าหน้าที่ได้ทำห้องนี้พอเสร็จแล้วก็นำไว้ให้กับญาติโยมเราได้ชมกันนะครับสิ่งหนึ่งที่ ล่าสุด นะครับล่าสุดที่ทางวัดได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมก็คือในการถวายแผ่นพระไตรปิฎกทองคำหุ้มห้องบรรจุพระอุรังคธาตุชั้นที่สาม นะครับก็เช่นเดิมครับก็ต้องมาทำอยู่ที่ห้องนี้นะครับโดยก็จะเป็นแผ่นแผ่นทองแดงนะครับโดยใช้ระบบ electroforming จากแผ่นเดิมจะเป็นแบบนี้ นะครับจะเป็นแผ่นแบบนี้เรียกว่าแผ่นทองแดง นะครับโดยข้างในก็จะจารึกพระไตรปิฎกเอาไว้นะครับพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมเอาไว้ นะครับเสร็จแล้วก็นำแผ่นนี้มาทำ electroforming นะครับเนี่ย electroforming ทองคำ นะครับก่อนที่จะนำขึ้นไปบรรจุ หุ้มห้องพระอุรังคธาตุชั้นที่สามนะครับโดยทั้งหมดก็จะมีหนึ่งเป็นอนุสรณ์ไว้นะครับก็คือถุงผ้า นะครับถุงผ้าบรรจุแผ่นพระไตรปิฎกทองคำ นะครับด้านละรวมทั้งหมดสองร้อยกว่าแผ่น นะครับสองร้อยกว่าแผ่นขึ้นแล้วก็มี สิ่งที่ นอกจากนั้นก็เป็นแผ่นอันนี้เป็น ดอกไม้ที่หุ้มห้องบรรจุอุรังคธาตุเป็นรอยต่อนะครับรอยต่อระหว่างแผ่นจะมีจุดเป็นจุดนี้นะครับก็จะนำดอกไม้เหล่านี้นะครับปิดรูไว้นอกจากนี้ก็มีในพิธีนั้นนะครับก็จะมีการสร้างพระธาตุพนมองค์เล็ก นะครับสร้างพระธาตุพนมองค์เล็กเป็นองค์จำลองเพื่อที่ระลึกในการบรรจุห้องอุรังคธาตุชั้นที่สามไว้ นะครับหลายท่านก็ได้รับแจกไปแล้ว นะครับได้รับแจกในพิธีแล้วก็มีเหรียญต่างๆนะครับมีอุปกรณ์ต่างๆมีแผ่นทองคำนะครับกล่องแผ่นบรรจุพระอุรังคธาตุนะครับมีด้วยกันหลายชิ้นนะครับให้คณะเราและรวมไปถึงเครื่องมือ นะครับเครื่องมือที่ใช้ ในการประกอบพิธี นะครับ ได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชนะครับในการทรงเจิม เริ่มตั้งแต่หยดน้ำค้างปรียอดท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามและรวมไปถึงแผ่นพระไตรปิฎกทองคำนี้ด้วยนะครับ พร้อมนี้ก็จะมีภาพนะครับพิธีต่างๆที่ทางวัดได้จัด มีการอัญเชิญนี่เป็นอัญเชิญปรียอดนะครับปรียอด นะครับปรียอดแต่ละชั้นแต่ละท่อนนะครับท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสาม โดยแต่ละท่อนได้รับความอนุเคราะห์นะครับเมตตาจาก พระอาจารย์เพทายนันทวโร นะครับอันนี้โยมกะละแม คุณครูอ้อยทิตินาถนะครับที่ได้มาเป็นเจ้าภาพพร้อมนี้ก็มีท่านพระอาจารย์ก้อง นะครับท่านพระอาจารย์ก้อง อันนี้พิธีอัญเชิญอุปคุตนะครับมาคุ้มครอง นี่ครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพวรมุนี อาจารย์ปฐมพงศ์นะครับแล้วก็พระอาจารย์ก้องส่วนภาพข้างบนนี้เป็นอุปสำริดบรรจุพระอุรังคธาตุ นะครับเราจะนำมาประมวลเอาไว้อยู่ในห้องนี้ส่วนท่านใด ที่ขึ้นมาชมแล้วอยากจะเก็บภาพแต่ละภาพไว้ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับส่วนภาพทางนี้ครับเป็นภาพในประกอบพิธีอัญเชิญ นอกจากนี้แล้วยังมีการถวายพระนาคปกทองคำด้วยนะครับ นะครับเป็นพระนาคปกทองคำ เอาไว้อยู่ที่ชั้นหกขององค์พระธาตุพนมด้วย นะครับอันนี้เป็นภาพประกอบในขณะ เริ่มทำพิธีนะครับมีญาติโยมหลายท่านนะครับนี่ก็เป็นภาพอาจารย์ท่านปฐมพงษ์ ณ จำปาสักนะครับได้มา ร่วมในการประกอบพิธีถวายทองคำหุ้มห้องบรรจุด้วย นะครับอันนี้ปียอดครับนี่ปียอดอันนี้เป็นทองคำแท้ นะครับ หยดน้ำค้างต่อแกนฉัตร นะครับต่อแกนฉัตรเรียกว่าหยดน้ำค้างต่อแกนฉัตรฉัตรทองคำก็จะเป็นท่อนแล้วก็ใส่ลงไปในนี้นะครับเป็นแกนลงมาซึ่งองค์นี้เป็นทองคำทั้งหมดนี้จะขนาดเท่ากันกับ โมเดล นะครับจะขนาดเท่ากับโมเดลตัวนี้ นะครับจะขนาดเท่ากันเลย นะครับโดย ประดับเพชรประดับพลอยทุกอย่างก่อนที่จะนำขึ้นองค์พระธาตุพนมนะครับ ส่วนทางด้านนี้ จะเป็นภาพที่ได้รับความเมตตานะครับจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชองค์ปัจจุบัน นะครับซึ่งตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับในการถวาย ปรียอด ก็ได้รับเมตตาในการทรงเจิมนะครับถวายปียอดเสร็จก็มาถวาย หยดน้ำค้างปียอดท่อนหนึ่งท่อนสองท่อนสามทุกท่อนนะครับทุกท่อนได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชท่านทรงเจิม นะครับทรงเจิมก่อนนะครับทางวัดก็ได้เก็บภาพเอาไว้เป็นภาพประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุพนมนะครับทุกภาพ นะครับซึ่งมีพระอาจารย์เพทายพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นะครับ ถามว่าปียอดเก่าของวัดพระธาตุพนมมีลักษณะเป็นอย่างไรหรือหยดน้ำค้างเก่าเป็นยังไงอ้าวชมภาพนี้ครับ ภาพนี้คือหยดน้ำค้างเก่ายอดพระธาตุพนมองค์เดิม นะครับตั้งแต่ยังไม่ทำการหุ้มทองคำ และยังไม่ทำการบูรณะจนกระทั่งพระธาตุพนมล้ม นะครับก็คือท่อนนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุพนมนะครับอันนี้อยู่ชั้นที่สอง นะครับเป็นห้องที่สามเอาละครับต่อจากนี้ไปจะนำ คณะเราไปชม ชั้นล่าง นะครับชั้นหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของวัดจะตามต่อไปครับ ครับหลังจากที่เราได้ชม ชั้นที่สองไปแล้วนะครับต่อไปจะพามาชมชั้นที่หนึ่ง นะครับซึ่งถือว่าเป็นชั้นประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุพนมเช่นกันนะครับโดยห้องแรกนะครับจะเป็นห้องจดหมายเหตุพระธาตุพนมพังทลายในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับหลังจากที่พระธาตุพนมได้บูรณะ หลายยุคหลายสมัยจนกระทั่ง สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบแปด นาทีพระธาตุพนมที่สูง ห้าสิบเจ็ด เมตรก็ล้มลงมาทั้งองค์นะครับพอล้มลงมาแล้วทางวัดก็ได้สร้างใหม่คือองค์ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งห้องนี้ ก็จะนำภาพประกอบ นะครับภาพประกอบเมื่อครั้งพระธาตุพนมล้ม นะครับจะเป็นภาพ อีกภาพหนึ่งที่ถือว่าหาดูได้ยากพอสมควรนะครับหาดูได้ยากพอสมควร พระธาตุพนมล้มซากปรักหักพังเศษอิฐต่างๆอันนี้เป็นภาพ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับท่านเจ้าคุณ หลวงปู่แก้ว พระธรรมราชานุวัตรนะครับแก้วกันโตภาโส อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมที่ท่านพบ พระอุรังคธาตุอยู่ในพระอุปสำริดนะครับแต่ละภาพเรื่องราวต่างๆครับ เรื่องราวต่างๆอันนี้เป็นภาพก่อนที่จะทำการสร้างองค์ใหม่ นะครับก็มีการบวงสรวง นะครับขอคารวะ แล้วก็ อันนี้คืออิฐเก่าครับ อิฐเก่าพระธาตุพนมส่วนหนึ่งที่ทางวัดได้นำมาจัดแสดงให้คณะเราทั้งหลายได้เห็นว่าอิฐในยุคนั้นมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเป็นลักษณะอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะนำมาให้ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับอันนี้ตอนสร้างพระธาตุพนมครับภาพนี้ เป็นภาพสร้างพระธาตุพนมองค์ใหม่หลังจากที่พระธาตุพนมล้มแล้วเนี่ยนะครับล้มแล้วทางรัฐบาลก็ได้มาสร้างองค์ปัจจุบันขึ้นซึ่งองค์ปัจจุบันที่สร้างเนี่ยก็จะห่างจากอิฐเดิมฐานเดิมเนี่ยฐานเดิมยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงขยับออกมาสี่ด้านด้านละสองเมตรโดยใช้เสาเข็มทั้งหมดสี่สิบสี่ต้นเจาะลึกลงไปทั้งหมดยี่สิบเมตร นะครับเนี่ย ห่างจากฐานเดิมฐานเดิมก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมพอเวลาเข้าไปในพระธาตุพนมญาติโยมจะเห็นตรงกลางนั่นคือฐานเดิมขององค์พระธาตุพนม นะครับอันนี้ตอนก่อน พนมจะล้ม นะครับจะเป็นภาพนี้ นะครับก่อนที่จะล้มฐานชั้นล่างขององค์พระธาตุพนมด้านทิศตะวันออกนะครับที่มีการผูกก่อนลงมาให้เห็นแล้วนะครับ ส่วนภาพนี้เป็นภาพในการลงเสาเข็ม นะครับเสาเข็มองค์พระธาตุพนม นะครับตามที่นำเรียนเมื่อกี้นี้ว่าลึกทั้งหมดยี่สิบเมตรใช้ทั้งหมดสี่สิบสี่ต้นฝั่งละสิบเอ็ดต้นนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังนำเสนอเกี่ยวกับวัตถุมงคลของวัดนะครับเป็นเหรียญต่างๆในสมัยพระธาตุพนมล้มก็ดีหรือสร้างในยุคปัจจุบันก็ดีเนี่ยก็จะนำเอามาเก็บรวบรวมเอาไว้ในห้องนี้นะครับเป็น องค์พระธาตุพนมเป็นเหรียญพระธาตุพนม พร้อมนี้ก็จะมีบล็อกนะครับบล็อกเหรียญต่างๆเนี่ยที่ทางวัดเคยสร้างในพิธีอะไรต่างๆนี่ก็จะนำมาไว้ในห้องนี้นะครับซึ่งบล็อกทุกบล็อกก็จะมีการทำลาย นะครับอย่างเช่นรูปนี้นะครับเราก็จะทำลายบล็อกก่อนที่จะนำมาเก็บไว้ในห้องนี้นะครับ ทั้งหมดเลยครับทุกชั้น ของวัตถุมงคลที่เป็นของวัดที่จัดสร้าง ก็จะเอานำมารวมไว้ในห้องนี้นะครับเป็นห้องรวมวัตถุมงคลของวัดนะครับจะเป็นเหรียญสมโภช หุ้มปรียอดทองคำก็ดีนะครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณอุรังคพิทักษ์ก็ดี นะครับจะเป็นเหรียญพุทธโคดมสัตนาคราชก็ดี นะครับเหรียญองค์พระธาตุพนมจำลองที่ระลึกในการถวายแผ่นพระไตรปิฎกทองคำหุ้มห้องบรรจุอุรังคธาตุหรือรวมไปถึงพระกุของวัด นะครับพระกรุของวัดแล้วก็เหรียญพระธาตุพนมรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบปีชาตการหลวงปู่มั่น นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีเพราะหลวงปู่มั่นท่านก็ถือว่าเป็นพระเถระรูปหนึ่งที่เคยมานมัสการพระธาตุพนมและดำริในการที่จะบูรณะพระธาตุ